กรมทางหลวงชนบทนะฮะเชิญชวนประชาชน ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงฮะพร้อมกับชมทัศนียภาพไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในวันลอยกระทง
อืม ครับ
8 พฤศจิกายนนี้
อืม ครับ
นะฮะสอดรับกับโครงการ คมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทยนี่
อืม
ตามนโยบายของทางท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้มีทัศนียภาพที่ร่มรื่น
นะครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็สวยงามมาเพื่อที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับในส่วนของ กรมทางหลวงชนบทนะครับได้ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยในทุกๆปีนะโดยจัดให้มีการเปิดไฟประดับสะพานแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ อืม
13 แห่งด้วยกัน
อืมนะคุณก็สามารถเลือกชมได้ทัศนียภาพ
ครับ
13แห่งมีสะพานพระราม3นะสะพานพระราม4
ครับ
นะสะพานพระราม5สะพานพระราม7
ครับ
สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์
ครับ
นะครับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ
ครับ
สะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ฮะ ครับ
สะพานกรุงธนสะพานกรุงเทพสะพานภูมิพล1แล้วก็สะพานภูมิพล2ครับ
นี่เพื่อที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศ
อืม
สอดรับกับโครงการคมนาคมสีสันสร้างขออภัยคมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทยแล้วก็เพื่อแสดงให้เห็นความงดงามของบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อาใช่ครับ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในประเทศอีกทางโดยในวันลอยกระทงซึ่งตรงกับวันอังคารที่
อืม
8 พฤศจิกายน
ครับ
ทางด้านของ กรมทางหลวงชนบท
กรมทางหลวงชนบทนะ
นะครับเขาจะทำการเปิดไฟประดับสะพานในช่วงระหว่าง
อืม
1 ทุ่ม
โอ้ครับยาวเลยนะ
จนถึงเที่ยงคืน
ใช่ครับ
1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ
ครับผม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมชมทัศนียภาพความสวยงามของสะพานได้นะครับ
นะ ก็ไปเก็บภาพได้ไปเช็กอินได้นะครับ
เฉพาะคืนลอยกระทงอย่างเดียว
ใช่ครับ